ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้ดวงดี แชนแนล ขอเสนอเรื่องคาถาเสริมดวงโชคลาภท่องแล้วมีแต่รวยค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ ใครที่กำลังคิดว่าจะทำอะไรก็ติดขัด เราได้นำคาถาเสริมดวงโชคลาภท่องแล้วมีแต่รวย เรื่องโชคลาภนั้นถือเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการ ซึ่งก็จะมีคาถาเสริมดวงโชคลาภ ซึ่งไม่ใช่เรื่องราวการขอพรปาฏิหาริย์ แต่เป็นการสวดคาถาเพื่อช่วยเสริมขวัญและกำลังใจ เพิ่มความสบายใจให้คนที่มีความเชื่อและศรัทธาในเรื่องนี้ สำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขายมักจะท่องคาถาเสริมดวงโชคลาภเป็นประจำทุกวันเพื่อให้กิจการค้าขายเป็นไปได้ด้วยดี ร่ำรวยหรือแม้แต่บางคนก็มักจะสวดช่วงวันใกล้หวยออกเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยเรียกเงินเข้ากระเป๋า ว่าแต่จะมีคาถาเสริมดวงโชคลาภบทไหนบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ รวมคาถาเสริมดวงโชคลาภเรียกเงินเรียกทองมีบทไหนบ้าง คาถาฝันเลขเด็ด ตั้งนะโม 3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะอะอุสีวังอุจุตตัง พระอะระหังจุตติโลกัง อิทังยะทิระสังคังจุตติจุตติ โดยให้สวดก่อนนอนเพื่อให้ฝันได้เลขเด็ด คาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ พรหมา จะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธะมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สวดบูชา9จบ และอธิษฐานขอให้มีเงินมีทอง ไหลมาเทมา พร้อมกับแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเรื่องการเงิน คาถาเรียกเงินมหาลาภหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัปปัตโต นะรุตตะโม มหาราภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม เป็นบทสวดภาวนาเพื่อขอโชคขอลาภ เพื่อให้ทำมาหากินร่ำรวยเงินทอง คาถาถูกหวย ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุเย อะเย อุอากะสะ สวด9จบ โดยให้สวดภาวนาก่อนวันหวยออก 3-5 วัน คาถาควักเงินเข้าบ้าน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิ จงมา ทะนะปาตัง มากะมายัง อักขะโต ปาระติโย วันทิตะวา นะมามิหัง ขอแนะนำให้สวดภาวนาทุกวัน เพื่อให้เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน จะได้มั่งคั่งร่ำรวย คาถามหาลาภใช้สำหรับปรับดวงให้มีโชคลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลิติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมานะชาลีติ โดยให้สวดเป็นประจำทุกวัน คาถาเรียกทรัพย์บทนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมามีมา มหาราภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มะนีวา ทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง และนี่ก็เป็นทั้ง 7 คาถาเสริมดวงโชคลาภที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ ทั้งนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล แต่เหนือสิ่งอื่นใด การสวดคาถาเสริมดวง เสริมโชคลาภแล้วนั้น ก็ต้องทำงานเพื่อหาเงินกันควบคู่ไปด้วย เพราะหากเราจะหวังพึ่งแต่คาถาเรียกทรัพย์อย่างเดียวแล้ว ก็ไม่ทำงานจะเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นให้การสวดคาถาเสริมดวงโชคลาภเป็นการสวดเพื่อความสบายใจให้แก่เราจะดีกว่า เสริมดวงโชคลาภกันแล้ว ก็อย่าลืมทำงานทำมาหากินกันด้วยนะคะ ค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมาเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ